สวัสดีครับ ผมตัว Artery นะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ใน part ที่ สอง ของการแนะนำผู้เล่นใหม่นะครับ ใน part ที่สองเนี่ยมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ต่อไปนะครับเกม Cabal เนี่ยเป็นเกมที่เรียกว่า ต้องเล่นกับเพื่อนถึงจะสนุก ผมขอพูดแบบนี้เลยแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะขอแนะนำกลุ่ม Facebook นะครับ CabalExtreme Official นะครับ ในนี้จะมีการพูดคุยกันอยู่แทบจะตลอดเวลาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำของแนะนำผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าเนี่ย ทุกอย่างรวมอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาที่เกิดปัญหาอะไรก็ตามเนี่ย ไม่ว่าจากการเล่นหรือปัญหาที่เกิดจากบั๊กจาก อะไรก็ตามนะครับ เราสามารถที่จะสอบถามคนในกลุ่มได้รวมถึงมีแอดมินนะครับ ของหรือทีมงาน Cabal อี เอ็กซ์ อี เนี่ยก็จะอยู่ในกลุ่มด้วยนะครับ เวลาที่เกิดปัญหาเนี่ยแจ้งไปปุ๊บแท็ก CabalExtreme ลงไปนะครับสักพักเดี๋ยวก็จะมีทีมงานมาช่วยตอบมาช่วยแก้ปัญหาให้นะครับ ถัดมาเป็นเรื่องของกิจกรรม Daily Login นะครับ ซึ่งจะมีทุกเดือนนะครับ ใครที่มาเริ่มเล่นใหม่ไม่มีของไม่มีอะไรเลยเนี่ย ผมจะแนะนำว่าให้ล็อกอินนะครับ ถึงแม้ว่าของที่แจกไม่ว่าจะมากจะน้อยก็ตามนะครับ ผมอยากให้ รับมาเพื่อที่จะช่วยเหลือ ในการเล่นของเราช่วงแรกนะครับ ให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อไปผมจะอธิบายการเดิน quest นะครับ เรากดตัว T นะครับ อ่าอันนี้ผมเดินมาสักแป๊บหนึ่งแล้วแหละนะฮะ เนี่ยครับ มันจะมี quest ที่กำลังดำเนินการ quest เนื้อเรื่อง quest ทั่วไปนะครับ quest ทั่วไปเนี่ยมันก็จะให้พวกค่าประสบการณ์นะครับ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็จะมีพวก skill อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้นะครับ อ่าแค่เดิน quest เนี่ยก็สามารถขึ้นทานได้แล้วนะครับ skill ขั้นทาน เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องไปตีหุ่นฟางก็ได้นะครับ อ่านอกจากตรงนี้แล้วเราก็จะได้มีพวกเงินนะครับ เล็กน้อยแล้วก็สะสมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีแต้มคลาสนะครับที่ได้จากการเดิน quest ก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆน่ะ อ่าเดิน quest ให้หมดเลยนะครับ ทุกอย่างเลย มีอันไหนทำได้ก็ทำให้หมดเลยครับ เพราะว่ามันก็จะได้ของกลับมาด้วยนะครับ ทีนี้นะครับ ตรงด้านขวาตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่าเราจะให้มันแสดงขึ้นมานะครับ เราคลิกตรงนี้นะ เราพยายามดูว่า อ่า คลิกๆดูว่า จุดที่ไปส่ง quest เนี่ยครับ มันอยู่เมืองเดียวกันหรือเปล่านะครับ เนี่ยอย่างมันจะบอกว่า เมื่อสำเร็จไปที่ Port Lux ใช่ไหมครับ อ่า เราก็หาไอ้ที่มันแบบว่าอยู่ Port Lux ทั้งหมดนะครับ เนี่ยอันนี้เราก็ติ๊กมันขึ้นมาครับ มันก็จะแสดงอยู่ที่ทางด้านขวาตรงนี้นะครับ นี่แบบนี้เลย ปึ๊บ เนี่ยมันบอกว่าให้ไปทำอะไรเราก็ไปทำนะครับ พอเราติ๊กขึ้นมาเนี่ย นะฮะ มันก็จะมีพวก เรียกว่า กดตัว M นะครับ ที่ map ขึ้นมานะ ไปที่ Port Lux นะครับ เนี่ยครับ จะเห็นว่ามันมีเครื่องหมายตกใจอยู่ แสดงว่าตรงนี้มี quest อยู่นะครับ เนี่ยเราก็ทำการติ๊กขึ้นมาให้หมดเลย ตรงไหนที่มันเป็น Port Luck นะครับ ก็เอาขึ้นมาสักทำทีละห้า quest ก็ได้นะครับ มันจะได้ไม่งงนะ แล้วก็จะมีพวก quest เนื้อเรื่องนะครับ ตรงนี้เนี่ยอันที่เป็นเทาๆเนี่ยคือเสร็จแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดที่ยังเป็นม้วนคัมภีร์เนี่ยแสดงว่ายังไม่เสร็จนะครับ เราถ้าจะให้ขึ้นมาตรงนี้ด้วย เราก็ทำการกดประกาศ quest เนื้อเรื่องนะครับปึ๊บ อ่า มันก็จะขึ้นมาละ มองไม่เห็นก็เอาขึ้นมาตรงนี้นะครับ อ่ะ มันบอกว่าให้ไป Port Luck อ่ะ เราก็ไป Port Luck ครับ ปึ๊บ อ่า ทีนี้นะครับไอ้ที่เป็น quest ม้วนๆเนี่ยก็แสดงว่า เอ็น พี ซี ตัวเนี้ยมันมี quest อยู่นะครับ อ่า แล้วก็คุยนะครับ แล้วก็รับ quest ครับ เนี่ยจะเห็นว่าพวกม้วนๆเนี่ยก็คือ quest ทั้งหมดเลยนะครับ เราก็ค่อยๆรับมาก็ได้นะครับนะ อ่า ของผมเนี่ยดองเอาไว้เยอะครับ นี่ดองเอาไว้เยอะเต็มไปหมดเลยนะฮะ เพื่อนๆก็ลองไป เล่นกันดูนะครับนะ เดิน quest เข้าไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยก็สามารถที่จะถามเพื่อนๆในกลุ่มอีกทีก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็น quest ประเภท Battle Style นะครับ quest Battle Style คืออะไร เรากด K ขึ้นมานะครับ ไปที่ Special Skill นะครับ Battle Style นะครับ ก็จะรวมไปถึงนะครับ พวก Aura พวก Battle Mode นะครับ นี่ หนึ่ง สอง อันนี้ผมยังไม่ได้ทำขั้น สาม นะครับ เวลาที่เราทำ quest นี้เสร็จเนี่ย พวกการแปลงร่างอะไรพวกนี้นะครับ เราจะมี stat ที่สูงขึ้นนะครับ วิธีการนะครับ ให้ไปที่เมืองเกิดของตัวเองนะครับ อย่างของผมเป็นอาชีพ Dark Mage นะครับ เมืองเกิดของเราก็อยู่ที่ เมืองทรายนะครับ Desert Scream นะฮะ แล้วก็มาคุยกับตัวนี้ครับ Instructor นะครับ กดคุยเข้าไปเลยครับ รับ quest นะครับ จะเห็นว่ามี quest บี เอส Level Up Special Training นะครับ อันนี้มันเขียนว่าเป็นมีตัวสี่เหลี่ยมสามนะครับ แล้วก็รับไปเลยนะฮะ ปึ๊บ แล้วก็มาดูรายละเอียดครับ ส่วนใหญ่ quest พวกนี้นะครับ ก็จะให้ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็เงินที่ค่อนข้างสูงนะครับ ก็จะบอกว่าให้เราไปตีเนี่ยฮะแบรนนี่นะครับ จัดการแบรนนี่ใน Mutant Forest และ Illusion Minotaur ใน Illusion Castle Underworld นะครับ อ่ะ ทีนี้ไอ้สองตัวนี้มันอยู่ที่ไหนนะครับ อย่างแบรนนี่ มันจะเป็น Mutant นะครับ เนี่ยมันจำไว้เลยว่าเดี๋ยวมันจะแยกเป็น ตีมอนธรรมดาตาม map นะครับ กับมอนที่อยู่ในดันนะฮะ ก็คือตามลักษณะเลเวลเราเลย เราก็ดูครับ Illusion Castle Underworld เนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะครับ เราก็สามารถเข้าไปดูอันนี้ก่อน นี่ครับ Mutant Forest นะ ปึ๊บ เนี่ย เราติ๊กขึ้นมาก่อนนะครับ ติ๊กขึ้นมาปึ๊บ นี่ติ๊กขึ้นมาเดี๋ยว มันจะปรากฏได้แค่ห้าอันนะครับ แล้วก็ติ๊กอันไหนก็ได้ออกไปสักอันหนึ่งนะฮะ วิธีการง่ายๆปึ๊บ อ่า เนี่ยครับ มันขึ้นมาละ Quest Battle Style อยู่ตรงนี้นะครับ กดตัว M ขึ้นมา มันจะบอกว่าเนี่ย Mutant Forest แล้วก็กดตัว M ครับ แล้วก็มาที่ Mutant Forest นะ อ่า เห็นไหมมันจะมีตัวติ๊กกากบาทอยู่นะครับ แล้วก็ไปตามตำแหน่งที่วะอ่าที่เขา mark เอาไว้นะครับสำหรับคนที่มีพรีเมียมเนี่ยก็จะสามารถที่จะวาร์ปลงไปได้เลยนะครับ หรืออย่างการเดิน quest ในช่วงแรกเนี่ยการมีพรีเมียมจะช่วยได้มากเลยนะครับ แล้วก็จะมีเทคนิคอยู่อันนึงนะครับ คือแต่ว่านี้จะต้องเสีย gem นะ ถ้าเกิดว่ารีบจริงๆเนี่ยก็สามารถใช้ Force Gem ได้นะครับ จะมีบาง quest ที่ต้องเดินไปเดินมาไปกลับนะครับ ซึ่งการที่เราจะเดิน quest ไวๆเนี่ยก็ต้องมี skill dash แล้วก็ skill fade นะครับ ซึ่งสามารถซื้อได้นะครับ เมื่อระดับถึงนะฮะ อ่า กับ เอ็น พี ซี ที่เรียน skill นะครับ ก็จะมีทุกเมืองนะครับ ทุกเมืองจะมีเหมือนกัน ก็จะเป็นตัวนี้ครับ Instructor เหมือนกัน เราสามารถซื้อ skill book มาใช้ก่อนได้นะครับ เมื่อเดิน quest ไปสักพักหนึ่งเราก็จะสามารถซื้อได้นะครับ แล้วก็ไปที่ sub skill นะครับ นะครับ skill Novice จะมี skill fade นะครับ พอขึ้นระดับขึ้นมาหน่อยนึงก็จะเป็น dash นะครับ ให้เพื่อนๆเอามาตั้งในปุ่มแบบนี้นะครับ เนี่ยแล้วเพื่อนๆก็ dash fade ไปนะครับในการทำ quest นะครับ ในช่วงแรกเนี่ยอาจจะเปลืองยา mana สักหน่อยนะครับ ก็แนะนำว่าให้ซื้อๆเอาไว้นะครับ ช่วงแรกมันจะก็จะได้ยามาบ้างนะครับคิดว่ายาในช่วงแรกก็คงไม่น่าแพงเท่าไหร่นะครับ นะครับ เราก็เดินมานะ มันจะมีบางที่นะครับที่จะต้องมาตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะกดตัว M แล้วก็กดบันทึกพิกัดได้นะครับ จะเสีย gem เป็นจำนวน สิบ gem นะครับ ซึ่ง gem สามารถซื้อได้ที่ฝากขายนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการอัพ skill อัพ skill นะครับให้เพื่อนๆศึกษาคนที่เขาเล่นอาชีพแบบเจาะลึกนะครับ ใน YouTube มีทำอยู่แล้วนะครับ จะขอแนะนำเป็น Channel Vertex แล้วกัน เพราะว่าผมก็ใช้ Channel นี้นะครับเป็นหลักนะฮะ อ่าเราก็เข้าไปดูว่าเขาอัพ skill ยังไงบ้าง แล้วก็ skill นี้ใช้ทำอะไรนะครับ ในส่วนของ skill Passive นะครับ ด้านบนนะครับ ที่เป็น Common in Battle Style ตรงนี้ ในช่วงแรกอย่าเพิ่งไปอัพเลยครับ เพราะว่ามันจะเสียเงินมากนะครับ บวกกับว่ามันไม่ได้บวกอะไรมากเท่าไหร่นัก อ่า ให้เรามาอัพด้านล่างก่อนนะครับ เป็น skill พิเศษนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ เราต้องไปหาคลิปเจาะลึกว่าเขาอัพอะไรกันบ้างนะครับ อัพสายไหนให้เราจดมาเลยครับว่ามี skill อะไรบ้างที่เขาอัพมานะฮะ ก็อัพตามเขาไปก่อนครับในช่วงแรก ตอนหลังเราหาสไตล์การเล่นของเราเจอแล้วค่อยว่ากันครับ เอาละฮะ ตอนนี้ผมจะขอแทรกข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับการหาอุปกรณ์เบื้องต้นนะครับ ให้ผู้เล่นใหม่เนี่ย เดิน quest กันได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่า ทีนี้เราจะหาอะไรที่สำคัญมาช่วยได้บ้างนะครับ อย่างบางคนเนี่ย เรียกว่าอาจจะเล่นอาชีพที่ตัวบางอย่าง Wizard Forge Gunner อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ไม่มีงบประมาณในการหาของด้วยนะฮะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีอะไรที่สำคัญกันบ้างนะครับ สำหรับในช่วงแรกให้มาที่เมืองบัดดี้ไอนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะจะมีตัว อ่า นิป นิปเปอร์ติก้านะ เนี่ยเป็นตัวนี้นะครับ เราก็ทำการตีมันนะฮะ อ่า แล้วมันจะมีเนี่ยครับ เป็นสร้อยนะฮะ Amulet of เนี่ยฮะ แล้วก็ลิง เนี่ยเราหาสร้อยนี้นะครับ เอช พี บวกสิบห้า แล้วก็ Attack Rate บวกอีกสิบนะครับ เล็กๆน้อยๆใส่เข้าไปครับ อ่า แล้วก็จะมีแหวน rate บวกหกนะครับ ใส่เข้าไปนะเห็นไหมของผมก็จะเป็น rate ห้าสิบทับห้าสิบ แล้ว อันนี้คือผมใส่แหวนทองนะครับ อ่า เพื่อนๆเนี่ยที่ค่า crit rate ตอนแรกน้อยเนี่ย ก็แนะนำว่าให้ใส่นะครับ ให้ใส่ให้ crit rate เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ อ่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่เล่นอาจจะเล่นอาชีพที่มี rate เยอะอยู่แล้วอย่าง Force Shield อะไรเงี้ยนะครับ เราก็มาที่ Green Despair นะครับ นี่นะฮะ อันนี้คือผมใช้พรีเมียมนะ มันเลย warp แบบนี้ได้นะครับ อ่า แล้วเราก็ไปที่หนองน้ำนะครับ เรา dash ไปนะฮะ เอาขาไถไปนะครับ ที่หนองน้ำเนี่ย เราจะเจอกับ อ่า เป็นกบนะครับ กบเนี่ยชื่อว่า Golden Toad เนี่ยครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะ ซึ่งตัวเนี้ยก็จะ drop เป็นเข็มขัดกับ อ่า แหวน crit damage นะครับ เนี่ยฮะ Ring of Golden Toad นะครับ ปึ๊บ เราก็เก็บมา เนี่ย ตรงนี้มันก็จะบวก crit damage บวกอีกเจ็ดนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป อ่า เล็กๆน้อยๆครับ ใส่ๆเพิ่มๆเข้าไปนะ ปึ๊บ มาวะ ไม่มา อันนี้ก็เป็นเข็มขัดบวก เอ็ม พี นะ จริงๆมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรเท่าไหร่นะครับ อ่า เดี๋ยวรอมันเกิดนิดนึงนะฮะ นี่อาชีพนี้เท่มากนะครับ Dark Mage เนี่ยครับ เราก็หาเอาให้ได้สักสองวงนะครับ สักสองวง นี่ อย่างเท่เลยแหละ อาชีพนี้นะครับ ช่อ อ่า เอาเรื่อง อ่า นี่ครับ ใส่เข้าไปนะ ปึ๊บ นี่ แล้วก็ได้คีย์เพิ่มมาอีกนิดนึงแล้วนะ อ่า ต่อไปนะครับ อุปกรณ์ที่สำคัญชิ้นต่อไป คือ หูดูดเลือดนะครับ หูดูดเลือด หูเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบนะครับ คือดูดเลือดด้วย แล้วก็ดูดมานาด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูทั้งสองที่เลย เราจะเอาที่สำคัญก่อนคือดูดเลือดนะครับ การดูดเลือดเนี่ย เราจะต้องดูค่า status ตรงนี้นะครับ อ่า เอช พี Absorb Up จะต้องมีเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งผมไปทำ quest หลังๆมา มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เอช พี บวก สองเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า แล้วเราก็ใส่คู่กับหูที่เป็น อ่า per hit นะครับ เอช พี Steal per hit อันนี้ก็คือในการโจมตีหนึ่งครั้งเนี่ย เราก็จะดูดเลือดกลับมานะฮะ เนี่ยครับ มันจะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ซ้ายบนของเมืองบัดดี้ไอซ์นะฮะ เนี่ยครับ มันจะชื่อว่า เนี่ย คาเคสนะ ใช่ป่ะ อ่านผิดเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อ่ะ ปึ๊บ แล้วมันก็จะมีนะครับ earring นะครับ ก็จะชื่อมันคืออันนี้เลยนะฮะ อย่างผมใส่อันนี้มันก็ดีกว่าหน่อยนึงนะครับ มี Max เอช พี อีกสิบนะฮะ เนี่ยครับ เจาะมันครับ เฉาะจนกว่าจะได้กำไรนะครับเนี่ยมาละกำไรนะเนี่ยครับกำไรบวก เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือขอแค่มีเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาจากศูนย์เนี่ยเปลี่ยนเป็นหนึ่งนะครับ ตัวละครเราเนี่ยก็สามารถที่จะตี monster แล้วดูดเลือดกลับมาได้นะฮะ กับอีกจุดหนึ่งคือ warp มาตรงนี้ครับ อยู่ทางขวาบนนะครับ อ่า แล้วเราก็เดินมาตรงนี้นะครับ เราจะหาตัวที่ชื่อว่า อ่า บาร์บีมาดอนนะครับ ก็คือตัวนี้บาร์บีมาดอนนะครับปึ๊บ อันนี้จะเป็นฝั่งของตัวดูด mana นะครับ ก็คือจะ drop เป็นเหมือนของดูดเลือดเลยครับ ทุกอย่างนะฮะ เพียงแค่เปลี่ยนเป็น mana เท่านั้นเองนะฮะ ถ้าเกิดใครที่ต้องการการดูด mana เนี่ยก็มาหาตัวนี้ได้นะครับ เนี่ยฮะ ก็จะมีบาซิเลสนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ อีกจุดหนึ่งก็จะเป็น อ่า การหาอาวุธเบื้องต้นนะครับ แต่ว่ามันก็จะเป็นในส่วนของเบื้องต้นนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไหลมาเรื่อยๆนะ มันจะเป็นเยตินะครับ เป็นบอส ซึ่งสำหรับคือมีอาวุธทุกอย่างนะครับ จะเป็นคาตานะ เป็นเบสคิตตัน อะไรพวกนี้นะครับ คือก็สามารถใช้เดิน quest ได้นะครับ ในช่วงเริ่มต้นนะฮะ เนี่ยครับ อิโตกุนะฮะ สับมันครับ อ๋อ ถึกซะด้วย ปั๊บ เนี่ยครับ เราก็จะมีโอบออฟอิโตกุพวกนี้นะ สำหรับสายเวทนะฮะ ก็สามารถนำมาตีจังหวะของประจำอาชีพเราจะหล่นนะครับ ง่ายๆเองนะฮะ ต่อไปนะครับ จะเป็นในเรื่องของตัว buff นะครับ เห็นไหมครับว่าผมมี buff ด้านขวานะครับ Force Hardness เนี่ย บวก Defense หกสิบ แล้วก็ Damage Reduce ยี่สิบ นะครับ ก็คือเราจะโดนมอนเนี่ยโจมตีเบาลงนะครับ ส่วน Sharpness เนี่ย skill นักธนูมันบวก Attack Rate เจ็ดร้อย นะครับ ในช่วงแรกที่เรายังใส่ของดีมากไม่ได้เนี่ย อันนี้จะช่วยให้เราตีแล้วติดบล็อกน้อยลงนะครับ แล้วก็มีแถม Attack Up อีก เจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Channel ยี่สิบแปด เมืองบัดดี้ไอนะครับ ก็จะมีกิลหนึ่งนะครับ เขาก็เปิดตัว buff ไว้ให้นะฮะ เราก็พยายามนะครับ กดปาร์ตี้นะครับ อ่า พอเขาเข้าตี้เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็รอให้มัน buff ด้านขวามันขึ้นนะครับ ช่วงแรกเนี่ยที่เพื่อนๆอาจจะเลเวลไม่ได้เยอะอะไรมาก มันจะรับ buff ได้แค่นิดเดียวฮะ เพราะฉะนั้นเอาหลักๆเนี่ยก็จะเป็นเนี่ยครับรูปหมัด Sharpness นะครับ buff คีปืนก็ได้ถ้าใครต้องการความแรงนะครับ ใครยืนไม่ไหวก็เอา buff มือนะฮะ ส่วน buff wall นี่จริงๆแล้วไม่ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะฮะ อ่า ก็ประมาณนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับ เข้าไปแล้วรับ buff ครบปุ๊บให้ออกนะครับนะ ออกทุกครั้งนะครับ อย่าแค่ในตี้เป็นอันขาดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีคนไปรายงานเนี่ย เขาก็อาจจะบล็อกตัวละครเราให้ใช้ buff ไม่ได้อีกเลยนะครับนะ ก็ช่วยช่วยกันนิดนึง แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีเงินสักเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็สามารถที่จะเนี่ยครับกดที่ตัวไหนก็ได้ตัวนักนูก็ได้นะครับ แล้วก็เขียนเมลนะ แล้วก็ช่วย donate ค่าไฟอะไรก็ได้ครับ ใส่ลงไปตามศรัทธาฮะอ่าก็เป็นการช่วยเหลือเขาอีกทางหนึ่งนะครับนะ การหาของสวมใส่เบื้องต้นนะครับสำหรับบางอาชีพที่อาจจะบางมากๆ บางจริงๆนะฮะคือเดี๋ยวมันจะมีในเรื่องของ quest ประมาณเลเวลร้อยกว่าๆนะครับ ที่จะมีแจกของบวกเจ็ดในขั้นชายกาดมาให้นะฮะหรือระดับโทแปสอะไรพวกนี้นะครับ ก็น่าจะนานพอสมควรนะครับ เพราะนั้นเนี่ยผมก็จะหาของนะครับ อย่างบางคนอาจจะติดที่เมืองฟอร์ตลูน่าอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่ามอนในช่วงนั้นก็เริ่มที่จะตีแรงระดับหนึ่งแล้วสำหรับคนเล่นสายเวทนะครับ เพราะนั้นเราก็จะมาหาของในฝากนะครับ เราดูง่ายๆครับ หา status นะครับ เอาแบบไม่ต้องแพงมากนะครับ เราเดิน quest มาสักระยะหนึ่งเนี่ย ถ้าไม่มีเงินก็ไปเดิน map พาร์ทเล่น ไปเดินดัน เจ็ดสิบ เล่นก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วดัน เจ็ดสิบ เนี่ย ก็สามารถที่จะเก็บเลเวลได้เหมือนกันนะครับนะ อ่าเดี๋ยวแต่เดี๋ยวเรามาหาของสวมใส่ก่อนนะครับ สมมติว่าคุณเป็นสายเวทนะครับ ระดับของเมืองฟอร์ตลูน่าเนี่ยก็จะใส่ได้ประมาณ Aqua กับเนี่ยครับ Aqua Lapis เนี่ยเริ่มใส่ได้แล้วนะครับ เราก็หาของแบบไม่ต้องดีมากนะฮะเล็กๆน้อยๆอย่างอันเนี้ยเนี่ยใช้ชั่วคราวครับคียี่สิบเนี่ย เล็กๆน้อยๆอันนี้ สิบ เอ็ม นี่เริ่มแพงแล้วนะครับ ก็ใส่แบบสักอย่างเงี้ยสักข้างสองข้างนะครับ ให้มันแบบเดินง่ายเดินสบายขึ้นนะครับ เล็กๆน้อยๆดีกว่าใส่ของแบบตาม map นะครับ เพราะว่ามันจะตีติดบล็อกบ่อยมากนะฮะ ถึงแม้ว่ามันจะบวก status rate อะไรช่วยมาเยอะ แต่ว่าก็ก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ต่อมาเป็นของป้องกันนะครับ ของป้องกันเนี่ยเราก็เอาแบบถูกๆครับ ตามอาชีพเลยนะฮะ อย่าง Material เนี่ยเนี่ยใส่สัก Shadow มีไหม Shadow นะหากัน เนี่ยนะครับ Material Helmet ก็หาเป็นพวก rate นะครับ ใส่เป็น rate ไปนะฮะ เพราะส่วนหัวเนี่ยมันมีค่า rate อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดแบบถูกๆใส่อะไรก็ได้แหละครับ แอมจง เอ็ม เจ็ด ก็ใส่ใส่เข้าไปอย่างน้อยให้เราแบบว่าเราเน้นยืนได้นะครับ เราใส่ใส่แค่แป๊บเดียวนะฮะ อ่า เนี่ยครับ ลองหากันดู อย่างของผมเนี่ยก็ใส่เป็นออสเมียมนะครับ ก็เป็น เอ็ม เจ็ด เนี่ยหัวก็เป็น rate แปดนะครับ แต่นี้มันก็คือมันมาไกลแล้วแหละระดับหนึ่งนะครับ เนี่ยมี op เล็กๆน้อยๆนะให้มันแบบพอยืนได้นะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของบอร์ดนะครับ บอร์ดนี่มันก็ช่วยเพิ่มค่า defense อีกเล็กๆน้อยๆนะฮะ อ่า มันก็จะมีบอร์ดหมาอยู่แถวๆนี้นะครับ จริงๆก็จะมีเป็นจุด drop บอร์ดนะครับสำหรับสายฟรีนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมจะขอไปตรงเรือนะครับ อ่า เราจะเจอกับโจรสลัดอยู่บนเรือนะฮะ เนี่ยครับ Phantom f e l a นะฮะ มันก็จะ drop พวกผ้าคลุมอะไรพวกนี้ให้เอามาใช้แก้ขัดนะครับ อ่า ตีไป ป๊าบ นี่เราก็ตีจนกว่ามันจะ drop ออกมานะฮะ อันนี้เราได้บอร์ดแล้วนะครับ อ่าก็จะเป็นบอร์ดเบื้องต้นนะที่บวกแปด เอช พี บวกห้าสิบ เราคงไม่ได้ใช้บอร์ดในการเคลื่อนที่อยู่แล้วนะ ปกติเราก็จะใช้แค่พวกแบบว่า อ่า dash ไถ dash นะ ไถไถไปนะครับ ปั๊บ ปั๊บ อ่า บวกเล็กบวกน้อยเราก็ต้องเอานะฮะ ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่จะยืนได้นะฮะ อ่า ไม่ drop ให้เราเลย ตีไปครับ เดี๋ยวมันจะมี item นะครับ เป็น Equalet นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีงบก็จะใส่เป็นผ้าคลุมถูกๆกันก็ได้นะครับ อย่างจะเป็นผ้าคลุมออสเมียมนะฮะ ก็คิดว่าราคาคงไม่ได้แพงนักนะครับ อันนั้นก็จะเป็นส่วนในเพิ่ม อ่า ในเรื่องของการโจมตีนะฮะ นี่ครับ drop มาแล้วนะฮะ Sharp Cartigates เนี่ย พวกนี้เราเก็บไว้ได้นะครับ มันจะต้องนำไปใช้ อ่า ยัดสมุดคอลเลกชัน ซึ่งเดี๋ยวจะนำเสนอกันต่อไปนะครับ อ่า นี่ก็บวก def อีกนิดนึง บวกหลบบวกอะไรเล็กๆน้อยๆใส่เข้าไปนะฮะ ที่สองนะครับ ใน part ที่สามเนี่ย ก็จะเป็นการแนะนำเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ของฟรี เราจะเลือกชิ้นไหนมาใช้ดีนะครับ หรือว่าฟาร์มดันไหนในช่วงเบื้องต้นดีนะครับ ผมก็จะมาแนะนำในคลิปถัดไป เดี๋ยวผมอาจจะขอเวลาสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวนี้ดอง quest ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เอาไว้เดี๋ยวทำเสร็จแล้วก็จะรีบลงมาให้ได้รับชมกันนะฮะ ยังไงผมก็เป็นกำลังใจให้กับผู้เล่นใหม่ทุกคนครับ สู้ๆครับผม เล่นเกมให้สนุกครับ